ตอนนี้เฮากำลังสิออกไป ล่องเรือล่องแพกันเนาะ ใช่ไหม เรือหรือว่าแพหรือว่า
ล่องแก่ล่องเก่งเขาเรียกล่องเก่ง
ที่มันเป็นยางนะเป็นล่องแก่งเนาะเป็น โคมยางนั่นแหละ ไปเบิ่งจ้าว่าเขาสิไปแบบใดอาจารย์สิพาเขาไปแบบ
มาอยู่ตรงนี้เลยนะ
ตอนนี้เขาก็ออกไปหาเรือฮะเนาะไปซ่องเรือที่จะไปล่องแก่ง ใช่ไหม
ใช่
คืออะไรนะถ้าที่พักอ่ะให้เขาจองให้ได้ใช่ไหม ถ้าบอกล่วงหน้าก่อน
ใช่แต่มันต้อง10 คนไง
10คนใช่ไหม
ใช่
10 คนก็พันกว่า
ลำละพัน ลำละพัน
ลำละพันอ๋อ ตอนนี้เรามีแค่2 คนเนาะ บ่ฮอด10 คนเราอยากไปแบบคนละ120เราบ่ต้องไปหาเอาข้างนอกเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังสิไปหาเบิ่งว่าสิมีหรือบ่สิได้ลองหรือบ่ <laughs> ไปกันจ้า Let's go Let's go เราถึงที่ล่องเรือล่องแพแล้วใช่ไหม ถึงแล้วจ้าแน่ๆเห็นไหมเห็นเขาล่องไหม กำลังขี่ไปเลยใช่ไหม นี่จ้าเรือ กำลังสิมาล่องเขาเจ้าขี่เสื้อชูชีพล่อง เด้
เนี่ยชูชีพ
เห็นคน
อันนี้ที่พายพาย
นั่น มีเสื้อชูชีพแล้วก็ล่อง เห็นไหม เขาล่องไปเองนี่นะ เห็นไหม เขาล่องไป อยากทำไหม ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว
อุ๊ย เสียงเขาเรียกอะไร <laughs> ยิ้มหอมแก้มกันหน่อย โอเคโอ้ย อ๋อเราใส่เสื้อชูชีพกันแล้ว กันจมน้ำ กันจมน้ำใช่ไหมคะ ไหนชูชีพน่ารักจังเลยหมุนหมุน
มาถ่ายกามาสิ
หมุนหมุน
มาถ่ายกามา
ไม่ใช่ถ่ายรูปค่ะอันนี้ถ่ายวิดีโอค่ะ อากงอาม่าก็ใส่แล้วเย่ เตรียมไปกันนี่ แป้งอยู่นี่
ไม่ใช่เหรอ
ใส่ค่ะป๊าก็ใส่ นี่เรือที่เราจะไป เราไปกับเรือนี้เนาะโอ้มีหางนะ
หางอะไรคะ
แม่เป้งมีหางด้วยเนี่ย
หา ไม่หางด้วย
นั่งตรงไหนได้นะ
นั่งตรงไหนคะ
แต่เราอะ เรานั่งข้างหน้าดีกว่า เราจะได้ชมวิว
น้องไม่เอากวางกวาง
อาม่าอากง ป๊าป๊ามา เอ๊
หักคออ่ะ
โอ้ยอยากพายอีก พายไม่ได้หรอกลูก
ไปได้
พายไม่ได้ลูก
เดี๋ยวน้อง
มันหนักมันหนัก เอ๊ มาแล้ว
สนุกไหม
เย่เย่เย่
เย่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 
นี่ บ๊ายบายไป
ไปอย่างเงี้ยนะ
มองกล้องด้วยสิ เป็นไงบ้างคะ
เชือกนี่มันมีที่จับอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวเรา ป๊าป๊าล่องไปก่อน นี่ โอ้ยเย็นแล้วเย็นแล้วล่มแล้วโอ้ตรงนี้มีที่เล่นแบบนั้น เผื่อเราอยากพายอันเนี้ย
ก็พักอยู่ตรงนี้
บายบายด้วยนะ น้องนิวบายบายด้วย บายบายเนี่ย บายบาย <laughs> เอ้ย นี่สิโอ้ยนั่นเขากำลังจะโหนสลิงแล้วเนี่ยให้พี่โหนให้ดูนะเตรียมนะ
เราจะโหน หันมามองนะน้องนิวมองนะ
เนี่ย พี่กำลังไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
เห็นเปล่าน้องนิวเห็นเปล่าลูก พี่เขาโหนสลิง
Wow.
เจ้า โอ้อันนี้ตาตา ลิงค่ะ นี่อันนี้ก็ที่พักอีกอันนึงเนาะจอดเรือ
นี่ไง
นี่ไงพี่สวัสดีค่ะ โอ้โหว่ายสวยพี่เขาไม่ได้ดู บ๊ายบายนั่นนั่นใครอ่ะตัวเล็กนั่นอ่ะตัวเล็กนั้นอีกคนนั่นเนี่ยเห็นไหม
ไหน
อันนี้พี่ เพื่อนนะเห็นไหม บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย
นี่เป็นน้ำ
<laughs>
ท้ายเขื่อน
นี่
เออ
ขี่สินสลิงใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ตะกี้พี่เขาขี่สลิง
สลิง ตรงน้ำตก
ใช่โอ้ที่พักเบิดหลายๆ แคมป์น้ำนี่เป็นที่พักเบิด
เล่นกันเป็นฝูงนู่น
เรือนวาลี นี่ ทำรีสอร์ททำที่พักเบิด โอ้มีสลิงเยอะจัง
ไหน
นี่ไงเส้นสลิงอย่างเนี้ย น้องนิวยืนได้ยืนเลย
ไปพวก น้ำตกไทรโยกไทรอะไรพวกนั้นมันจะเป็น
แม่กันนะ
ใช่ค่ะ
เป็นน้ำเชี่ยวเชี่ยวจริงแล้วน้ำใส
อืม
เด็กมันลงเล่น
เนี่ยส่วนมากเขาจะทำลงมาน้ำ
น้ำก็กระบุง
สลิงเยอะมากโอ้นี่ เยอะไม่ใช่ เดี๋ยวจะบอกถ้าถึงอ่ะนี่โอ้มีบักหลายๆสไลเดอร์ เขาเจ้านี่เฟื่องฟ้าแสง นีรีสอร์ทแสงมณีรีสอร์ท โอ้ โอ้มีเครื่องเล่นเยอะตรงแถวนี้
ส่วนมากเด็ก เยอะนะ
ปิดเทอมไง
พา เด็ก
อันนี้ มีที่เล่นเยอะคนเยอะเลย เด็กเขามาพักเยอะเลย เต้นหน่อย อ้าวโยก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 
โยกโยก
บายบายพี่ก่อนบายบาย
บ๊ายบายน้องนิวบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย
โยกไป ท่าไหนโยกโยกโยก
โยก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 
รัดเลย รัดติ้วเลยอึดอัดไหม
เต้นเต้นโยกกันเลยเมลอนเลย
อึดอัด
เมลอนก่อนน้องนิว
เมลอนเมลอนเลย
เมลอนเมล้อนเลยตรงนี้ไหลเองมาแล้ว
โอ ว้าตัวเล็กดูสิตัวเล็กอยู่กับแม่
ครับไม่ไหวแล้ว หมดแรงแล้ว
สู้ๆครับเนี่ยสู้ๆค่ะเนี่ย
เสื้อผ้า
ไหลไป
ดังๆสู้ๆนะคะ
นะ สู้นะคะ
เนี่ยบอกตรงนี้ด้วยอ่ะพี่สู้ๆนะคะ
อุ้ย
เฮ้
เว้ยเว้ยเว้ย
ยตู
หมุนหมุนติ้วเลย
หมุนติ้ว
สนุกไหม
สนุก
เป็นลูก
เป็นลม
เอ้าอะไรเลยนะ
ใครเป็นลมโอ้ยอะไรเนี่ยเหมือนลิงเลย
อะไรเนี่ยทุ่นอะไรเนี่ย
ต้น
เหมือนลิงเลย
ไม่ใช่ลูกบาสนะ
นี่ทำเป็นจะจอบมันด้วย
อืม
อุ้ยเย็นจังเลยเนาะ
มาถึงตรงนี้เย็นนะ
เออ
ล่ม
ลมเย็น
น้องอยากลงไปอ่ะ
ไม่
โอ้ยลงไม่ได้ไม่ต้องลง
ได้
เราอยู่บนนี้ดีแล้วลูก
พวกนี้มันโคตรเหนียวเลยนะไม่งั้นมันตีกับพวกปูนพวกหินอะไรนั่นนะ ไม่ขาด
นี่
ตรงนี้เปล่าก็
ไม่ใช่
ก็มั่วไปทุกอันก็มีหมด
เออ
มันก็ดูคล้ายๆกันไปหมด
ตรงนี้มัน
ไม่ใช
เขื่อนไม่เค่ย มันไม่ได้ปล่อยน้ำลงแบบนี้
ไม่ใช่นั่นมัน นั่นเขื่อนมันเขื่อนใหญ่
อันนี้บ้านภู
ใหญ่
มีผึก
แต่คนที่บ้านอยู่ บนเขื่อนเนี่ย
โอ้ยอันนี้ก็มีสลิงอีกแล้วน้องนิว
มันจะทำมาหากิน
น้องนิว
มันก็จะทำแพอยู่ในแม่น้ำ ข้างๆก็ทำเป็นสวนอาหารโรงแรมได้ ที่นี่มัน
อุ๊ย
เป็นปลาอยู่ข้างใต้
ปลาน้องนิวนี่แหละ <laughs> กระดูก โอ้ยอยู่อยู่
น้ำมหาศาล
อาจารย์เนี่ยทำ3-4 คน
คนเยอะเลย
มี ทำเหมือนกันจะเป็น
โอ้ยอะไรเข้าวิน
ไม่ใช่มีอะไรเปียกนะ
อะไรเปียกเอ่ย
อะไรเปียก
อะไรเปียกเอ่ยจริงเห
แม่น้ำ
เพิ่งเคยมาครั้งแรก
รอ
อุ้ยดูสลิงสิ
บ้านเขาไม่เคยมา
นะ
โอ้นี่สลิงโอ้ตรงนี้ก็มีที่พักโอ้ต้นไม้ใหญ่
ที่นี่ไม่เคยมาก่อนเลย
เดี๋ยวพี่จะหมุน
นี่ต้นไม้ใหญ่
หมุนแบบเมื่อกี้อีกแล้วนะ
<laughs>
ที่หมุนก็แกล้งทำให้มันสนุกเลยไม่ใช่
เออ
นี่
ใช่
แต่ก่อนน้ำมันเป็นน้ำวนเลย
มันเข้าโค้งอะไรแต่นี่มันโค้ง
ที่เห็นนี่มันก็ไปตามโค้ง
นู่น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 อันนู้นน่ะอันนู้นน่ะน้ำมันตะเกียงขึ้น
เห็นว่าน้ำเหมือนมันมีคลื่นเหมือน
ไม่
ระวังนะ
มัน มีเดิน อยู่แล้ว
ลุยลุย
อุ้ยดึงดุย
มาแล้ว
ดึงดุยดึงดุย ดึงดุยดึงดุยดึงดุย ดึงดุยดึงดุย ดึงดุย ดึงดุย เอาจะชนแล้วเอาจะชนแล้วจะชนอันนั้นละ วิว
อืม
อ๋อมอบมอบมอบ อ้ายระวังหัว
มันไดลี มันไป
นี่เขาทำอะไรกันอยู่ตรงนั้น
อยู่
แต่ของเราที่พักเรามันไม่ได้อยู่ใกล้ตรงนี้เลย
อยู่แต่เราอยู่ไปปลาย
ใกล้
แต่ตอนนี้
น้องนิวจะทำอะไรตะกี้ จะหยิบอะไรคะ
ไม่ใช่ลงไปแตะต้นไม้
อ๋อ จะแตะต้นไม้
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายซ้ายมือบ๊ายบาย
โอ้ นี่ นี่เยอะ
ทำรีสอร์ท
โอ้ นี่หมีน้อยอะไรนะ
ไม่น้อย
นั่นไง
ค่อยๆทำค่อยๆลงทุนไปไง
ตุ๊กตาหมีน้อย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เดี๋ยวนี้ก็ค่อยๆ
อือฮึ
<laughs> เห็นไหม หมีน้อยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
นะค่อยๆนะ
ใกล้ถึงใกล้ถึง ว้า
มันใส่ชูชีพมันไม่จม
ว
มีที่
ใช่ไหม
ตรงนั้นแหละใช่ไหม
น้องนิวใส่ชูชีพไม่จมหรอก
มันมี ใครเคยมาจะมาอยู่ในนี้
ตรงนี้ไม่จมหรอก
เมื่อก่อนเป็นป่า
ใช่
ตรงนี้ไม่จม
ใช่ค่ะ
ทำทีเลย
มันไม่จม
ถึงหรือเปล่า ว้าถึง
โอ
แม่ได้
จริง
้น้องนิว
ไง
ด้วย
มันจับถูกแล้ว
<laughs> ถึงจริงด้วย
โอ้ยใจร้อนยาว
โอ้ นี่
อ๋อ
โอ้ กำลังไหลแล้วไหลแล้วแรงแล้ว
เฮ้ยไหลแรงแล้วไหลแรงแล้วไหลนี้แรงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย น้องนิวทำไงดีทำไงดี เฮ้ย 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 ว้าย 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 อุ้ย
เข้าต้นไม้แน่เนี่ย
อุ้ย เขาต้นไม้แน่เขาต้นไม้แน่หลบหลบหลบนั่งหลบ ไม่โดน พี่เขาทำเก่งเขาไม่ให้เราโดนเลย เราหลบไว้ก่อน
มองเหมือน ว่าต้องโดนแน่
ใช่ โอ้ย
อ่ะระวังระวังระวัง
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วอ้าวหลบหลบ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ผ่านอะไร ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ไม่ก้มแล้ว
ว้าว
นั่นกำลังจะผ่าน
ไอ้มอไซค์นี้มันกระโดดไม่แน่เลย
ใช่ค่ะ อืม ว้าว
ฝรั่งมา
อันเล็กๆที่เรามายังไม่เจอ
ชนเลยชนเลย
โอ้ชนเลยเหรอ
โอ้ย บอกพี่สิเนี่ยพี่อยู่เนี่ยพี่ชนเลย
ให้พี่เขาชนเลยชนเลย
พี่คะชนเลยค่ะ
ชนเลย
<laughs> ดังๆหน่อยสิไม่กล้าพูด
ไหนที่เราพักอยู่ตรงไหน
อ๋อแล้วเขาให้เราขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
อุ้ย
นี่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช
นี่เหรอ
่
นี่ใช่ไหม
อันนี้ที่เราพัก
ที่เราพักไง
อืม
เราต้องไปอีก
บางตัวนี้โอ้ยสไลเดอร์อันนี้ ยาวใหญ่
ไหนแป้งยังไม่เจอที่พักเก่าเราเลย
ไปนู่นอีกของเรา
ไปน้ำอีกเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้อันที่พักปัจจุบัน เออใช่ไหมอันนี้ที่เราพักใช่ไหม
ระยะทางนี่มันกี่กิโลเนี่ยน้อง
ฮอดที่พักเขาอันนี้ ที่เขาพักเนาะ
ไหนน้องนิวทำหน้าเหมือนรูปปั้นหน่อยดิ
ทำหน้าเหมือนรูปปั้นทำไงนะ หันมาก่อนหันมาทำให้ทุกคนดู <laughs> โอ้ย หันมาทำดีๆ
ไหนทำหน้ารูปปั้นหน่อยเลย
โอ้ทำอย่างนั้นด้วย <laughs> ดูสิ
เหมือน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 
เหมือนมากเลยจมูกก็ยาวออกมา
เหมือนอยู่นะ
<laughs> ไปต่อ แว่นไม่เอามาเลยเรา
เออแว่นน้องนิวอยู่บนรถอ่ะ
มาไม่ก็
ให้แม่แป้ง <laughs> เอาของแม่แป้งคืนไปด้วย I love you
เอาอันนี้
เว้ย เฮ้ย เอาชนจริงแล้วชนจริงแล้วเอา เอา เอา
ชนอีกแล้ว
เอา หลบเหรอ เอาหลบทันเฉย ขอบคุณค่ะพี่
ดูพี่แล้วทำอะไรวะทำอะไรวะ
ดูทำไม
<laughs> พี่ทำอะไรให้เรานะ
อ๋อชนชน
ชนอันนั้นเลยใช่ไหม
โอ้ชนต้นไม้ล้มเลยโอ้โห
ตุ้มเลย โอ้โหแข็งจริงเลย
เอาต้นไม้ล้มลงเลย
ต้นไม้
โอ้ตรงนี้ถ้ามีต้นไม้คุมนี้มันเย็นอยู่
อืมจริง
เอาเสื้อเล็กๆมาพอดีพอดี
ไม่รู้ เนี่ยมันขึ้นตรงคอเนี่ย
ยังไงลึกไหมแป้ง
อะ
ลึกดิตรงนี้มันลึก
พอแล้วพี่ บ๊ายบาย น้องนิวบ๊ายบ
บ๊ายบายบ๊ายบายแม่แป้งก่อน
มีก็สิมีรถมารับเนาะตอนนี้เรากลับไปบ่อนที่จุดที่เราลง ไปเอารถต่อจ้ะ ไปกันจ้ะ
เอาของ
ไปแล้วไป